สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมแจกซอง True Money Wallet ให้กับทุกคนกันนะครับสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมช่อง Richteam นะครับช่องเราก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการสอนหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับยังไงที่ เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับยอดที่จะมาจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นสิบห้าบาทนะครับสองซองด้วยกันเนาะบัตรสุ่มจำนวนเงินนะครับอันนี้คนได้รับ สิบสองคนนะครับก็กดสร้างซองไปเลยนะครับซองที่หนึ่งแล้วก็สำหรับซองที่สองนะครับก็สิบห้าบาทเหมือนกันเนาะอันนี้ผมก็จะเอาเป็นสิบเอ็ดคนนะครับก็กด สร้างไปเลยนะครับทุกคนสำหรับลิงก์ซองตรงนี้นะครับยังไงก็รับชมคลิปให้จบแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยจะวางลิงก์ซองกี่นาทีหลังจากลงคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับก็อยู่ภายใต้ description ของคลิปนี้แล้วก็แปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับยังไงก็ลองอ่านดูแล้วกันเนาะจะได้ทำกันถูกนะครับว่าเราจะรับได้ยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปวางลิงก์ซองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแอปหาเงินที่จะมาอัปเดตในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเผื่อเพื่อนคนไหนที่ กดรับ wallet จากซองพวกนี้ไม่ทันนะครับก็สามารถไปทำแอปหาเงินตรงนี้ได้นะครับก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันในการหาเงินเข้า True Money Wallet ให้เราในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Tycoon ด้วยกันเนาะก็เป็นแอปที่ เราสามารถเล่นเกมแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้ก็เรากดถอนไปในประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะเงินก็เข้าแล้วนะครับแล้วมันก็หาเงินได้สี่ช่องทางด้วยกันหลักๆเนาะแล้วก็หาได้ง่ายด้วยนะครับ สำหรับการหาเงินในแอปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนาะลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปจาก Play Store นะครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็แปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็จะรองรับแค่ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเวลาเปิดเข้ามาในแอปเนาะเราก็จะมาเจอหน้าตาแอปประมาณนี้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับก็สี่ช่องทางหลักๆด้วยการในการหาเงินเนี่ยก็จะมีตรงเพชรตรงนี้นะครับช่องทางที่หนึ่งเนาะแล้วก็ อาเหรียญตรงนี้นะครับช่องทางที่สองแล้วก็จะมีในส่วนของ การเล่นเกมตรงนี้นะครับการเล่นเกมตรงนี้มันจะมีในส่วนของ วงล้อมาให้เปิดก็เป็นอันที่สามนะครับแล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนอันที่สี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันก่อนเนาะนั่นก็คือเพชรตรงนี้นะครับมุมบนตรงนี้เนาะก็ให้เราจิ้มเข้าไปเลยตรงกระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับ สำหรับเพชรตรงนี้นะครับก็คือการที่เราเล่นเกมเนี่ยแล้วเราสะสมเพชรเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถเอาเพชรตรงนี้เนี่ย ที่จากการได้ได้จากการเล่นเกมตรงนี้นะครับมาแลกเป็นเงินได้นะซึ่งเงินเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่แบบว่า อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทนะครับนี่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนาะ มี ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับสามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ยอด สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็สูงสุดคือ สามพัน บาทนะครับแต่ว่าการจะแลกยอดเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือเราต้องขยันด้วยส่วนหนึ่งนะครับเราถึงจะ สามารถเก็บเพชรให้มันครบแล้วก็แลกได้นะครับซึ่ง เพชรตรงนี้นะครับก็คือทุกๆหนึ่งร้อยเพชรนะครับจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งบาทนั่นเองนะครับ ก็คือสิบเพชรนะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะหนึ่งร้อยเพชรก็เท่ากับหนึ่งบาทนะครับแต่ว่า สำหรับ การที่จะแลก ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถแลกได้วันละสองรอบเท่านั้นนะครับ และก่อนที่เราจะแลกนะครับมันจะมีคำให้เช็คอินตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเช็คอินไปได้เลยนะครับอย่างถ้าเกิดเราจะแลกสามร้อยอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเช็คอินไปได้อ่าสองวันนะครับแต่ว่าสามร้อยเนี่ยมันต้องเช็คอินสิบสองวันเนาะแล้วก็ทำการเช็คอินไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการจะแลกสามร้อยตรงนี้นะครับใช่ว่าเราเช็คอินครบเราจะแลกได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องมีเพชรด้วยนะครับซึ่ง การแลกสามร้อยเนี่ยก็ต้องใช้เพชรอยู่ที่อ่า ถ้าหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งบาทนะครับดังนั้นสามร้อยก็ใช้อยู่ที่ สามหมื่น เพชรด้วยกันนะครับ สามหมื่น เพชรเนาะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันเพชรนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับ แต่ว่าในส่วนของการสะสมเพชรตรงนี้นะครับมันไม่ใช่สะสมได้แค่เพชรอย่างเดียวนะทุกคนมันสามารถสะสมในส่วนของ เหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเพชรตรงนี้เนี่ยมันได้จากการดูโฆษณาใช่ไหมคราวนี้การดูโฆษณานะครับเราก็จะได้เหรียญตรงนี้ด้วยเรียกได้ว่ามูลค่าเท่ากันเลยนะครับ เรากดจิ้มมานะครับสมมุติว่าเราดู สะสมเพชรนะครับเราดูโฆษณาแล้วก็ได้เพชรมาเท่ากับหนึ่งร้อยเพชรใช่ไหมครับทุกคน ได้เพชรมาเท่ากับหนึ่งร้อยเพชรนะครับมันก็เท่ากับหนึ่งบาทใช่ไหม ดังนั้นเงินตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เท่ากับหนึ่งบาทด้วยนะครับผม คราวนี้เงินตรงนี้นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราดูวิดีโอนะครับเงินก็จะ ถูกเอามาสะสมไว้ในนี้นะครับและคราวนี้เนี่ย เขาบอกว่าพรุ่งนี้นะครับเราถึงสามารถถอนได้โดยไม่ต้องดูโฆษณานะครับก็ประมาณว่า เราสะสมไปวันไปวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราก็เข้ามาถอนประมาณนี้นะครับเท่ากับว่า เราดูโฆษณาเราสะสมเพชรไปด้วยนะครับและเราได้เงินตรงนี้ไปด้วยเนาะก็เหมือนคูณสองนะครับจากนั้น มันก็จะมีเงินอีกแบบหนึ่งนะครับก็มาจากการเล่นเกมตรงนี้นะครับก็กดเริ่มไปเรื่อยๆนี้เนาะ กดเริ่มไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็หาวงล้อนะครับอ่ะอันนี้ก็ปล่อยมันนะครับเราไม่ต้องสนใจเงินตรงนี้เนาะ เรากดเริ่มไปเรื่อยๆนะครับเพื่อหาวงล้อเท่านั้นนะครับ สำหรับวงล้อเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย ทำการกดหมุนวงล้อเนาะพอเรากดหมุนแล้วนะครับเราจะต้องทำการดูโฆษณาเนาะหลังโฆษณาจบเนี่ยเขาก็จะหมุนวงล้อถ้าเกิดมันไปตกตรงรูปเงินนะครับเราก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้โดยตรงเลยอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ แบบที่สี่นะครับนั่นก็คือรูปแบบสุดท้ายนั่นก็นั่นก็คือการเชิญเพื่อนนะครับก็ กดจิ้มเข้าไปนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถ ถอนเข้า True Money Wallet ได้โดยตรงเลยนะครับแต่ผมจะกดถอนให้ดูเนาะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับหนึ่งคนจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อคนนะครับแต่ว่า เพื่อนที่เราเชิญคนนั้นหรือว่าแนะนำคนนั้นเนี่ยจะต้องทำการ กดเล่นเกมนะครับขั้นต่ำยี่สิบครั้งเนาะเราถึงจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทจากเพื่อนหนึ่งคนนะครับตรงนี้ก็ผมมีอยู่ เจ็ดจุดห้า บาทนะครับก็ขออนุญาตกดรับรางวัลหรือว่ากดถอนไปเลยเนาะก็ กดถอนนะครับและคราวนี้เนี่ย เรากดถอนปุ๊บก็คือเงินเข้าเลยนะครับอ่ะสำหรับแอปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนจากการเนาะสำหรับลิงก์ซอง True Money Wallet สองซองที่ผมสร้างไปนะครับผมก็จะ ทำการแปะนะครับหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว สิบห้า นาทีนะครับยังไงเพื่อนๆก็เข้ามารับกันได้เลยนะครับใครรับไม่ได้เนาะก็ลองไปดาวน์โหลดแอปนี้มาหา True Money Wallet ฟรีกันนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ไปละครับสวัสดีครับ